วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 หลังจากเจริญพระกรรมฐานและทำวัดเช้าแล้วกระผมอาตมภาพก็ขอสัตตาหะในท่ามกลางสงฆ์ เพื่อที่จะได้เดินทางไปเป็นกรรมการในการตรวจประเมินยกหมู่บ้านศีลห้าต้นแบบประจำปี 2568 หลังจากนั้นก็ออกบิณฑบาตตามปกติ วันนี้โชคดีที่ว่าไม่เปียกมาก เนื่องเพราะว่าฝนแค่พลำๆพอที่จะให้เป็นไข้เท่านั้น ครั้นกลับมาฉันเช้าเรียบร้อยแล้วกระผมอาตมภาพก็เก็บข้าวของขึ้นรถ เดินทางไปยังวัดปลังกาสีหมู่ที่3 ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อที่จะไปทำพิธีเปิดการปฏิบัติธรรมและบรรยายถวายความรู้ให้กับพระนวกะของคณะสงฆ์อำเภอทองผาภูมิ ซึ่งมาร่วมกันปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดปรังกาสีแห่งนี้ ไปถึงก็เจอด็อกเตอร์พระครูวรกาญจนโชติเจ้าคณะอำเภอทองผาภูมิเดินตรวจดูความเรียบร้อยของงานต่างๆอยู่ เมื่อท่านเห็นก็เข้ามากราบ บอกว่าหลวงพ่อมาถึงแต่เช้าเลย กระผมอาตมภาพเองไม่ว่าจะไปไหนก็ตามมักจะเผื่อเวลาไปถึงก่อนงานเสมอ เพื่อที่เจ้าภาพจะได้ไม่ต้องหนักใจ ครั้นเมื่อบรรดาพระนวกะทราบว่ากระผมอาตมภาพมาถึงแล้ว ก็พากันเข้าสู่ศาลาปฏิบัติธรรมกันอย่างพร้อมเพรียงกัน กระผมอาตมภาพยังมานึกถึงภาษิตจีนที่ว่า นามของคนเงาของไม้ ด้วยความที่เขาลือกันว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดท่าขนุนดุกว่าหมาเสียอีก ก็เลยทำให้บรรดาพระนวกะ แม้ว่าเพิ่งจะบวชใหม่แต่ตอนเป็นฆราวาสก็น่าจะได้ยินเสียงเล่าลือกันเต็มสองหู จึงมาพร้อมเพรียงกันกระผมอาตมภาพนำทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยแล้ว ก็ได้บรรยายถวายความรู้ให้กับทุกท่าน ด้วยเหตุที่ว่าท่านทั้งหลายมีโอกาสมาปฏิบัติธรรม ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ยากในพระพุทธศาสนา เพราะว่าโดยปกติแล้วบุคคลที่มีบารมีชั้นต้น กว่าที่จะให้ทานได้ก็ต้องถึงบารมีชั้นต้นระดับละเอียด แต่ว่าไม่สามารถที่จะรักษาศีลหรือว่าปฏิบัติธรรมได้ เมื่อมาถึงบารมีชั้นกลางระดับละเอียดสามารถให้ทานได้รักษาศีลได้แต่ปฏิบัติภาวนาไม่ได้ ในเมื่อท่านทั้งหลายสามารถมาปฏิบัติภาวนาได้ แปลว่าเราอยู่ในระดับปรมัตถบารมีคือชั้นสูงสุดแล้ว มีโอกาสที่จะได้มรรคได้ผล ท่านทั้งหลายจึงควรที่จะตั้งหน้าตั้งตาทำของเราให้เต็มที่ เนื่องเพราะว่าการกระทำคุณงามความดีในขณะอยู่ในอุดมเพศ คือความเป็นพระภิกษุสามเณรของเรานั้น เราลงทุนมากกว่าชาวบ้านหลายเท่า ชาวบ้านใช้ชีวิตลงทุนด้วยศีลห้า เปรียบกับเงินลงทุน5 ล้านบาท พระภิกษุของเราใช้ศีล227 เปรียบกับการลงทุน227 ล้าน ถ้าหากว่าทำดีทำถูกได้กำไร ย่อมมีกำไรมากกว่าหลายเท่านัก จึงเป็นระยะเวลาที่ท่านทั้งหลายควรที่จะเร่งการประพฤติปฏิบัติให้อยู่ในกรอบของศีลของธรรมให้มากที่สุด เพราะว่าเมื่อสั่งสมบุญกุศลในลักษณะนี้ก็จะได้มากกว่าคนปกติทั่วไป ครั้นถึงเวลาถ้าสามารถอยู่ต่อได้ก็จะเป็นกำลังใหญ่ของพระพุทธศาสนา แต่ถ้าศึกหาลาเพศไปท่านทั้งหลายมีบุญกุศลถือว่ามีต้นทุนชีวิตที่เหนือกว่า จะทำมาหากินอะไรก็ย่อมสะดวกคล่องตัวกว่าคนอื่นที่ต้นทุนน้อย เมื่อถวายข้อคิดให้แก่ทุกท่านแล้วก็ได้กราบลาบรรดาเจ้าคณะพระสังฆาธิการ เดินทางลงไปยังตัวจังหวัดกาญจนบุรี แวะซื้อข้าวกล่องฉันเพลกันที่สถานีบริการน้ำมันบริเวณใกล้เคียงสี่แยกวังสารพี เสร็จแล้วจึงได้เดินทางต่อไปยังวิทยาลัยสงฆ์กาญจนบุรีศรีไพบูลย์ ซึ่งที่นี่มีการรวมพระนวกะประจำปี 2568 จาก 5 อำเภอ ได้แก่อำเภอท่ามะกา อำเภอพนมทวน อำเภอบ่อพลอย อำเภอห้วยกระเจ้า และอำเภอเลาขวัญ มาปฏิบัติธรรมร่วมกัน 266 รูป กระผมอาตมาภาพนำทุกท่านไหว้พระแล้วก็ถวายข้อคิด ให้ทุกท่านระลึกถึงสมณสัญญา ก็คือความเป็นพระภิกษุของเรา โดยที่ใช้การพิจารณาตามหลักปัพพชิตอภินหปัจจเวกขณะที่ว่า บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกริยาใดๆที่เป็นของสมณะ เราต้องทำอาการกริยานั้นๆ การเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น เราต้องทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย เราติเตียนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ ผู้รู้พิจารณาแล้วติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่ เรามีคุณวิเศษใดๆบ้างหรือไม่เพื่อที่จะได้ไม่เก้อเขินเมื่อเพื่อนสหธรรมิกไต่ถาม และวันคืนล่วงไปล่วงไปเราทั้งหลายทำอะไรกันอยู่เหล่านี้เป็นต้น เมื่อท่านทั้งหลายระลึกอยู่เสมอเช่นนี้ ต่อให้ไม่สามารถที่จะเข้าถึงคุณงามความดีมากไปกว่านี้ แต่ด้วยความที่ระลึกรู้ถึงสภาพตนเองและศีลของตนเอง พยายามประคับประคองตนให้อยู่ในกรอบของพระธรรมวินัย ต่อให้ความดีมากกว่านี้ไม่มีไม่เกิดขึ้น ท่านทั้งหลายก็ยังได้อานิสงส์ใหญ่มหาศาลในฐานะผู้สืบทอดพระพุทธศาสนา เนื่องเพราะว่าการอยู่ในเพศสมณะ เท่ากับว่าเป็นผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา แต่ถ้าท่านทั้งหลายสามารถที่จะเข้าถึงคุณงามความดีขั้นต้น ไม่ต้องเอาอะไรมาก แค่หยุดความคิดความรู้สึกทั้งหมดของตนอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก เราก็จะไม่ฟุ้งซ่านไปในอดีต ไม่ฟุ้งซ่านไปในอนาคต กำลังใจที่ค่อยๆเข้มแข็งขึ้น สามารถที่จะกดรักโลภโกรธหลงให้ดับลงได้ชั่วคราว ถ้าอย่างนั้นท่านก็จะอยู่สุขอยู่เย็นในพระพุทธศาสนา เรียกง่ายๆว่าเป็นเนื้อนาบุญที่ดีสำหรับญาติโยมทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดญาติพี่น้องซึ่งตั้งใจขอมีส่วนในการบรรพชาอุปสมบทเรา หรือว่าบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่อุปถัมภ์อุปถากด้วยปัจจัยทั้งสี่ คืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค หรือว่าท่านทั้งหลายที่ล่วงลับดับขันไปแล้วหวังพึ่งบุญพึ่งกุศลจากพวกเรา ก็จะสามารถได้รับในส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้รับจากการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเช่นนี้ แล้วถ้าท่านเริ่มก้าวสู่อนุบาลหนึ่ง ก็คือระงับรักโลภโกรธหลงลงได้ด้วยอำนาจของสมาธิ ท่านทั้งหลายก็จะเห็นคุณของพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ว่าแค่ก้าวแรกเท่านั้นเรายังมีความสุขจากการระงับกิเลสที่แผดเผาเราอยู่ตลอดเวลาลงไปได้ แล้วบุคคลที่สามารถระงับได้เด็ดขาดกว่าเรา อย่างเช่นบุคคลที่ทรงฌานสี่หรือว่าสมาบัติแปด เขาทั้งหลายเหล่านั้นจะยิ่งมีความสุขมากกว่าเราสักเท่าไหร่ แล้วท่านทั้งหลายเหล่านี้ แม้ว่าจะมีความสามารถทางโลกิยฌานสูงส่ง แต่ว่ายังไม่พ้นจากอบายภูมิ แล้วท่านที่ก้าวเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบัน ปิดอบายภูมิโดยสิ้นเชิงนั้นท่านจะมีความสุขขนาดไหน แล้วพระอรหันตเจ้าที่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดจะมีความสุขมากขนาดไหน องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นจอมแห่งพระอรหันต์ทั้งหลาย พระองค์ท่านจะมีความสุขขนาดไหน เราแค่อาศัยการก้าวเข้าถึงในส่วนของการปฏิบัติ เพียงผิวเผินแค่นี้ ก็สามารถใช้ปัญญาตรึกตรองต่อไปจนเห็นคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างแท้จริง ถ้าอย่างนั้นกำลังใจของท่านก็จะยึดมั่นในคุณพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นนามธรรม คือเป็นพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะอย่างแท้จริง ถ้าแบบนี้ท่านทั้งหลายก็แค่ทบทวนศีลของตนให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ไม่ละเมิดศีลด้วยตนเอง ไม่ยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นละเมิดศีล ไม่ยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นละเมิดศีล ถ้าเป็นดังนี้ ท่านทั้งหลายก็จะมีคุณงามความดีเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็แค่ใช้ปัญญาต่อท้ายว่าเรามีความตายเป็นแน่แท้ หากว่าชีวิตนี้สิ้นสุดลงไปเมื่อไรเราขอไปพระนิพพานแห่งเดียว ถ้าสามารถรักษาอารมณ์ใจอย่างนี้ได้มั่นคง รับประกันได้ว่าชีวิตนี้ท่านปิดอบายภูมิได้อย่างแน่นอน ก็ขอให้พลานิสงส์ที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันประพฤติวัดปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ จงรวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายประสบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม แม้ว่าประสงค์จำนงหมายสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอให้ความประสงค์ของท่านทั้งหลายจงสำเร็จ สำฤทธิ์ผลดังมโนรสเจตนาทุกประการ เมื่อได้ถวายความรู้แก่พระนวกะ และลาบรรดาพระเถระพระวิปัสสนาจารย์แล้ว กระผมอาตมาภาพก็ต้องเดินทางฝ่าฝนฝ่ารถติด ตรงไปยังวัดอุทยานตำบลบางขุนกองอำเภอบางกลวยจังหวัดนนทบุรี เพื่อที่จะได้ทำการตรวจยกหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ก็แปลว่า ภายใน 23 จังหวัดของหนกลางนี้ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปกระผมอาตมาภาพก็ต้องทยอยเดินทางไปจนกว่าจะครบ เพื่อทำการตรวจยกหมู่บ้านต้นแบบทั้งหลายเหล่านั้น ให้เป็นตัวอย่างแก่หมู่บ้านอื่นๆจะได้เลียนแบบและทำตาม สร้างความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมให้กับประชาชนชาวไทยสืบไป สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้